ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในส่วนของอาวุธปล่อยนำวิถีที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์การรบยุคใหม่ได้อย่างยืดหยุ่นและแม่นยำ หนึ่งในระบบอาวุธที่ได้รับการจับตามองอย่างมากคือ Spike NLOS หรือ Non-Line of Sight Missile ซึ่งถือเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีขีดความสามารถสูง และในปี 2026 ประเทศไทยได้มีการพิจารณานำเข้าหรือพัฒนาให้เข้ากับกำลังพลของตนเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรบของหน่วยยานเกราะและป้องกันชายแดน SpikeNLOS เป็นระบบขีปนาวุธนำวิถีที่พัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System จากประเทศอิสราเอลมีขีดความสามารถในการยิงโจมตีเป้าหมายที่อยู่นอกระยะสายตา โดยมีพิสัยการยิงไกลถึงประมาณ 32 กิโลเมตร จุดเด่นคือการควบคุมขีปนาวุธผ่านระบบการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งผู้ยิงสามารถควบคุมวิถีการบินและเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างที่ขีปนาวุธกำลังเคลื่อนที่ ในบริบทของประเทศไทย SpikeNLOS ได้รับความสนใจจากกองทัพบกไทยเนื่องจากเหมาะสมกับลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อนและการป้องกันเขตชายแดนที่ต้องการระบบอาวุธที่สามารถโจมตีได้จากระยะไกลโดยไม่จำเป็นต้องเห็นเป้าหมายโดยตรง โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาหรือป่า ซึ่งทำให้ระบบยิงตรงแบบเดิมมีข้อจำกัดมาก SpikeNLOS ถูกติดตั้งได้ทั้งบนรถยนต์หุ้มเกราะ เรือเร็วโจมตีหรือแม้แต่โดรนขนาดใหญ่จุดเด่นอีกอย่างคือระบบนำวิถีที่ใช้ Electro Optical และ Fiber Optic Data Link ทำให้ผู้ยิงสามารถเห็นภาพจากกล้องของขีปนาวุธโดยตรง ส่งผลให้สามารถเลือกเป้าหมายแบบเรียลไทม์และยังสามารถยกเลิกการยิงหรือเปลี่ยนเป้าหมายได้ทันทีถ้าพบว่ามีพลเรือนหรือเป้าหมายไม่เกี่ยวข้อง SpikeNLOS ยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบควบคุมการยิงของยานเกราะหรือฐานยิงภาคพื้นดินที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับระบบเดิม นอกจากนี้ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนาทึบหรือหมอกลงจัด ในปี 2026 SpikeNLOS ที่ไทยให้ความสนใจนั้นเป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งมีการอัปเกรดทั้งระยะยิงความเร็วและระบบการป้องกันการรบกวนสัญญาณ โดยขีปนาวุธมีน้ำหนักประมาณ 70 กิโลกรัม หัวรบสามารถเลือกได้หลายแบบเช่นหัวรบเจาะเกราะแบบตันเดม หรือหัวรบระเบิดแรงสูงแบบ Fragmentation ที่สามารถทำลายยานเกราะหรือเป้าหมายอ่อนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยได้เริ่มทดสอบการใช้งานระบบ SpikeNLOS ในช่วงต้นปี 2026 โดยมีการนำมาติดตั้งบนยานเกราะล้อยางแบบ 8x8 รวมถึงแพลตฟอร์มลำเลียงพลบางรุ่น ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมในการเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลแบบแม่นยำเพื่อรับมือกับสถานการณ์ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ในด้านยุทธวิธี SpikeNLOS จะช่วยให้กองกำลังไทยสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่นจุดบัญชาการศูนย์สื่อสารหรือยานพาหนะของข้าศึกได้โดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งของตนเอง ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปฏิบัติการแบบเคลื่อนที่เร็วหรือในพื้นที่เสี่ยงภัย นอกจากนี้ SpikeNLOS ยังเหมาะสมกับภารกิจต่อต้านเรือเร็วชายฝั่ง และสามารถประยุกต์ใช้ในหน่วยรบพิเศษได้อีกด้วย โดยเฉพาะภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูงและการลดความเสี่ยงต่อพลเรือนในพื้นที่ปฏิบัติการ นับเป็นอาวุธอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ของสงครามยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง การฝึกอบรมกำลังพลของไทยให้สามารถใช้งาน SpikeNLOS ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กองทัพให้ความสำคัญ มีการส่งกำลังพลไปฝึกยังต่างประเทศ รวมถึงนำผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาร่วมในการจัดตั้งศูนย์ฝึกภายในประเทศไทย เพื่อให้สามารถใช้งานดูแลรักษาและซ่อมบำรุงระบบได้อย่างครบวงจร จากการทดสอบในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตก พบว่า SpikeNLOS สามารถตอบสนองต่อภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในพื้นที่ที่มีการบังสัญญาณหรือภูเขาสูง ระบบการนำวิถียังคงทำงานได้อย่างราบรื่น นี่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถของเทคโนโลยีที่มาจากการออกแบบอย่างชาญฉลาด ในภาพรวม SpikeNLOS ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในแง่ของยุทธศาสตร์ ไม่เพียงแต่เสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพบกไทย แต่ยังเป็นการวางรากฐานด้านเทคโนโลยีการรบของไทยในอนาคต ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่ผลิตภายในประเทศในระยะยาว นอกจากนั้นยังมีแนวโน้มว่า SpikeNLOS อาจถูกนำไปใช้ในโครงการร่วมผลิตระหว่างไทยกับพันธมิตรด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันจะเป็นก้าวแรกสู่ความมั่นคงแบบพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ SpikeNLOS เป็นตัวแทนของนวัตกรรมทางทหารที่ทันสมัย เหมาะกับแนวคิดการรบแบบ Network Centric Warfare และจะเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์หลักที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยในอนาคต